ขายอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ มีใครมาขายอะไรอยู่สหกรณ์คะ
มาส่งหอย
กับข้าวจากกับข้าวกับข้าวจ้า
มาส่งหอยค่ะ
มีอะไรบ้าง
เป็นผู้หญิงขายหอยนะคะ
เป็นผู้หญิงใคร <laughs> เป็นผู้หญิงที่ชัดเจนมาก <laughs> มีอะไรบ้างคะ
เนี่ยยังขาย ไส้อ่อนแล้วก็เหลือหอยคาง
เนี่ยจะสั่งหอยทาก
อ๋อ กับข้าวจากกับข้าวนี่
บ่หอยแมงภู่กับ
ของพี่
มีไส้
ไส้อ่อน
ถุงเท่าไหร่เนี่ย
อันไหนพี่ไส้
อันไหนของพี่นะอันนี้ใช่
อันเนี้ย โอ
80 แม่
ไหมฝน
้
นพี่นี่กำลังจะเอาอันของเราค่ะ
ให้ได้กินเฮือไส้นี่ดอก
โอเค เอามือต้มแล้วก็ย่างเพราะว่ามันสีบ่คำเฮาย่างเลยมันย่างไม่ได้
ย่างแสบเถอะเด้อแม่นพี่แสบ แม่น แม่นมัน
โอ้
มันสีดำเลยมันย่างยาก
สีมีซุก แม่น
ถุงเท่าไหร่ฮะ
ซื้อหอยแถมพักบ่
ใช่ไปเอาผักให้
ถุงเท่าไหร่
80จ้าหอยข้างค่ะมีหันจะหากินแม่นบ่
กินนะสายหอยคางไม่ได้กินเหิง
ก็เพื่อกินสะหอย
พี่ไงโอ้อ้วนอ้วนคักคักมือนะหอยค่ะ
เออพี่ไปหากิน ผักพี่ค่ะ
ที่กินอยู่สองมื้
หอยตึงเนาะ
เยอะแยะ
อย่างเยอะแยะเลยมอสมาเอาเลย
ย่างนั่นแหละ พี่เลยเอาเลยถุงเลยหนึ่งแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองสาวญ้อพอกะเทินจ้า
เอาอ่อนๆได้เอาตัวอ่อนเอาเรื่อง
มื้อนี้มีน้องฝนมา ขายกับข้าว
ไปกับไปล้างกันนะโอ้คือแบบ
กระล้างเอาน้ำเปิดน้ำใส่ยางล้างท้องล้างไส้มันว่ะ
ขายกับข้าวตอนเย็นนะจ๊ะมาส่งถึงที่เลย
เปิดน้ำใส่ยางล้างล้วง
ตัวนี้จะงามตัวนี้ค่ะ
แม่นบะ
เอาตัวนี้
ถุงละ 80
ถุงละ80 3ถุง
เป็นของพี่เป็น 180
3 ถุง
3ถุง300
ทำอะไร
มอสเอาไหม
3ถุง300ถุงละ 80
จะมาเอาก็มาเอานะหอยก็มีนะกับแก้มนะ มาเอานะ
108 จ้าหนู
ไปขาย ให้จรัสลำซิงเหนือ
เอาอยู่บ่
เดี๋ยวดิบล็อกข่อยด้วยค่ะ
เอาไส้ให้มอสด้วย
ให้บล็อก เจ้าคนบล็อก
ครับ
แถมพัก ป๊าดดองเจ้าคือเหมาท่ามือนี้
เอาอาหารแขกแบ่งอาหารแน่
เอาเมื่อให้คุณยายเหรอ
อันนี้ให้แม่พร้อมอันนี้จะทำกินเอง
ถุงละ 80 3ถุง300
ดองจะมั่นใจจะไว้หั่นฮะ
แก้วเป๊กก่อนนะ จะไปเป๊กขึ้นก่อน
เดี๋ยวสยอจะพามาดู ต้นไอ้นี่พี่น้องเนี่ย หมาก ที่หมากอย่างนั้นที่เราซื้อมาจากอันบ้านนากับแก้เนี่ยพี่น้อง ที่เราไปเที่ยวสวนองุ่นเนี่ย หมากแบล็คเบอรี่เนาะ โอ้สุกแล้วพี่น้องนี่ แบล็คเบอรี่ทำไมมัน ของเรามันเป็นแบบนี้ นี่มันคือเหี่ยวแบบนี้พี่น้อง โอ้มันกินไม่ได้แล้วนี่ มันกินไม่ได้แล้วแบล็คเบอรี่ของเรา ทำไมมันเป็นแบบนี้ แบล็คเบอรี่หรืออะไรพี่น้องเนี่ยอันนี้ยังไม่สุกใช่ไหมคะนี่ นี่ อันนี้เราซื้อมาจาก บ้านนากับแก้เนาะกับเพื่อนผู้จัดการซื้อมาหนึ่งต้น นี่ พี่น้อง มันติดลูกอยู่นะ นี่ มันติดลูกอยู่นะคะนี่เห็นไหม แต่ทำไมมันเป็นแบบนี้ ฮะ แบล็คเบอร์รี่ ซื้อมาต้นละ 300 300 พุ้นละ สาวญ้อจำบ่ได้แล้ว นี่ ซื้อมาหนึ่งต้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ต้นแบล็คเบอร์รี่ นี่ ดูต้นมะนาวอ้ายซับ เบิ่งกกมะนาวอ้ายซับพี่น้อง ดกดกแท้ๆ ดกมาก นี่หลังสำนักงานด้วยจ้า มีกล้วยหอมด้วย มีกล้วยหอมด้วยพี่น้อง นี่ เบิ่งมะนาวกกนี่พี่น้อง กก คือดกแท้ มะนาวอ้ายซับนี่ หล่นข้างในพุ้นพี่น้อง เดี๋ยวหน่วยนะ นี่ ชะอม ชะอมค่ะ ชะอมพุ้น ต้นชะอมเพิ่นก็ได้เพิ่นตัด มันออกกิ่งใหม่พี่น้องพุ้น มันบ่มี อันสิเอาเมือก็บ่ จักสิเอาเมือกินกับหยังพี่น้อง แกงหน่อไม้ไหม กินกับแกงหน่อไม้ไหม เดือนมีกรรไกรมา เอาเมือกินกับแกงหน่อไม้ไหม นี่ เอาไว้ทำไข่เจียวพรุ่งนี้ดีกว่า ทำไข่เจียวอาหารเที่ยงพรุ่งนี้ดีกว่าพี่น้อง สาวญ้อสะออนมะนาวพุ้น ดกมาก ดกมาก โอ้ กกนี้มะนาวอันโบราณพี่น้องนี่ มะนาวน้อยโบราณ ตัวนี้จะหอมมากพี่น้อง นี่ กกนี้สิหอมหอม มะนาวโบราณ นี่ น้ำเยอะ หอม เดี๋ยวสาวญ้อสิลักหน่วยนึง ในใส่ นี่ไง เนี่ย ลูกนี้น่าจะแก่แล้วนะ ลูกนี้ เนี่ย สองลูกเลย นี่ ต้นนี้หอม พี่น้องเอ๋ย นี่ ดอกไม้พี่ซับ ผักขะเม็ก ผักสะเม็ก น้องฝนยังไม่กลับเหรอ ฮอดเฮือนแล้วจ้า ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้อง นี่สาวญ้อสิมาเฮ็ดอันนี้ด้วยจ้า สาวญ้อมีพริกแห้งพี่น้องเอ้ย มันไว้ถุงใหญ่แล้วมัน เวลากินแล้วมันยากพี่น้องเอ้ย สาวญ้อสิมาแบ่งใส่ถุงน้อยๆ ถุงเล็กๆไว้เนาะ เฮ็ดถุงละประมาณ 10 บาท 20 บาท แต่สาวญ้อบ่ได้ขายเด้อจ้ะเด้อ สาวญ้อสิเฮ็ดแบ่งใส่ถุงน้อยๆ สะดวกในการเอาออกมากินเนาะ สาวญ้อ พริกนี้สาวญ้อปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะจ๊ะนี่ ใส่ถุงใหญ่ไว้พี่น้องเอ้ย ทีนี้มันเวลากินน่ะมันยาก สาวญ้อสิใส่ถุงน้อย ถุงน้อยๆไว้ นี่ อันนี้สาวญ้อปลูกไว้แต่นา ไว้นา ตั้งแต่ปีที่แล้วนะจ๊ะ สาวญ้อเฮ็ดไว้แล้วล่ะครึ่งนึงแล้วพี่น้องนี่ วันนี้เลิกงานเร็วเนาะ สาวญ้อนึ่งข้าว วันนี้กินข้าวเหนียวจ้า สาวญ้อสิมาแบ่งใส่ถุงน้อยๆนี่ไว้ สาวญ้อนึ่งข้าวไว้แล้วจ้ะ นี่ นึ่งข้าวไว้ก่อน แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินพี่น้องเอ๋ย พริกสาวญ้อปลูกเอง เป็นพริกตากแห้งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วเด้อจ้ะเด้อ อันนี้สาวญ้อเฮ็ดไปแล้วครึ่งนึง สาวญ้อสิใส่ถุงอันนี้ล่ะจ้ะนี่ เวลากินมันก็สะดวกพี่น้อง อันนี้มาใส่ถุงใหญ่ เฮาแกะกินมันยากเนาะค่ะเนาะ มันใส่ถุงใหญ่ เราจะทำใส่ถุงน้อยๆนี่ไว้ เอาลมออกค่ะพี่น้อง บีบเอาลมออก ไม่ให้อากาศเข้านะคะ มัดแบบไว้แบบนี้ไว้พี่น้องเอ๋ย นี่จ้ะ สาวญ้อเซตไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เวลากินก็ดึงมาเทื่อละถุงนี่แหละพี่น้องนี่เนาะ ลมจั่งบ่เข้าตัวอื่น จ้า มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย เฮาบ่มีลม สาวญ้อเบิ่งอันพยากรณ์อากาศว่าฝนสิตกเนาะ 12 ถึง 16 มื้อแลงนี่บ่สิมาเนาะ คือฮ้อนคือเอาแท้ อันทรงคืออยู่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศทรงคืออยู่ เก็บไว้แบบนี้ สาวญ้ออยากเอาเข้าตู้เย็นอยู่แต่พี่น้องมันหลาย ตู้เย็นก็เต็มเนาะพี่น้องนะเอาเฮ็ดแบบนี้เอา สาวญ้อสิทำแบบนี้ก็ได้เนาะจ๊ะคะแนนบ่ให้ลมเข้าเนาะ ปลูกเทื่อเดียวพี่น้องกินอยู่หมดปี2 ปีแล้วยังไม่หมดอยู่พริกแห้งสาวญ้อ สาวญ้อบ่ได้ขายเด้อจ้าเก็บไว้กินเด้อจ้า อันนี้มะเขือสาวญ้อปลูกไว้ตั้งแต่ปลูกไว้แต่นา ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ โอ้ยเหื่อสาวญ้อจนย้อยเลยพี่น้องเอ้ยฮ้อนแห้งแท้ ครัวก็รกๆหน่อยนะคะ ครัวสาวญ้อก็รกๆหน่อยนะจ๊ะ ครัวบ้านๆเนาะค่ะเนาะครัวบ้านนอกก็คือนี่แหละพี่น้องเลย แบบนี้จ้ะ ถุงสาวญ้อสิมามัดไว้นี่พี่น้องเซคือพวงมาลัยเนี่ยพี่น้องมัดไว้ห้อยไว้เนาะ ทำเหมือนพวงมาลัย มัดไว้จ้าทำแบบนี้เด้อ เวลาสิกินก็ ดึงลงมาเทื่อละถุงเทื่อละถุงพี่น้องเอ้ย อันนี้กิน3 ปีพี่น้องสาวญ้อสิกินหมดอยู่บ่เนี่ย ฮะ เผ็ดแห้งแท้พี่น้องเอ้ยหมักเผ็ด เราก็จะมามัดไว้แบบนี้นะจ๊ะ นี่จ้า เสร็จแล้วจ้า นี่เสร็จแล้วจ้า เข้าไปห้อยไว้ข้างในเฮือน นี่จ้ะ นี่สาวญ้อทำไว้ก่อนแล้วเด้อ อันนี้เด้อ นี่ ห้อยไว้ในมันนี้แหละค่ะนี่ ครัวบ้านๆนะพี่น้องเนาะ รกๆหน่อยนะคะ นี่จ้า กิน 3 ปียังบ่หมดอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ เวลาเฮาสิกินเฮากะตึ๊บ ดึงเหมือนขนมโบราณนะพี่น้องนี่ ดึงเหมือนขนมเข็บกงเข็บกุ้งเฮาขายสมัยตะกี้นะพี่น้องเนาะ นี่แบบนี้นะคะ นี่ เอาแบบนี้เลยนะคะ จ้า นี่ ผลผลิตสาวญ้อออกแล้วจ้า นี่ ต้นสตรอเบอรี่นี่ไง เห็นไหม มันยังบ่สุก ยังบ่สุกคัก ลูกจิ๋ว จิ๋วจิ๋วน่ารักมาก <laughs> ของเขาเอามาอันถ่ายคลิปเขาก็คือลูกบักใหญ่ สตรอเบอรี่บ้านสาวญ้อทำไมลูกส่ำนิ้วก้อยสาวญ้อยังใหญ่กว่า <laughs> หนึ่งลูก ลูกจิ๋วน่ารักมาก ตอนสาวญ้อซื้อมากับอันสวนเขา ลูกใหญ่อยู่ได้พี่น้องเอ้ย มันมาอยู่กับสาวญ้อก็คือน้อยลง น้อยลง น้อยลง ซื้อมาสองต้น อันนี้สาวญ้อเอาดินถมๆเนาะ ที่เพิ่นลามเครือออกไปนี่พี่น้องนี่ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าไหลมันบ่พี่น้องบ่ นี่สาวญ้อก็เอาดินถมๆไว้ เพิ่นก็ติดได้พี่น้องเอ้ย นี่ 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 ต้นนี้นะโตแล้วนี่ ติดแล้วนี่พี่น้อง มันเป็นแบบนี้ละออกมานี่ เป็นแบบนี้ละออกมาพี่น้อง สาวญ้อก็เอาดินถมๆไว้นี่ ได้อีกแล้วหนึ่งต้นพี่น้องนี่ สาวญ้อก็เบิ่งนำยูทูบเนาะ เห็นเพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ดตามเพิ่นพี่น้องนี่ ได้หนึ่งต้น อันนี้ก็คือกัน สาวญ้อเอาออกมาถมๆใหม่ ยังบ่อยากฟื้นปานใดพี่น้องนี่ นี่ กุกนี้ ต้นแม่ อันนี้ต้นแม่สองต้นพี่น้อง นี่ด้วย อันนี้ดอกดาราเด้อจ้ะเด้อ ต้นดอกดารา เอามาจากป้าวันแม่ของปุ๊ น้องปุ๊ นี่ นี่ ดอกดารา เรามารอดูดอกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ดอกนี้เป็นดอกสีชมพู เดี๋ยวเรามารอดูพร้อมกัน นี่ว่าเพิ่นจะเป็นดอกให้เราไหม หรือว่าเพิ่นจะตายก่อน ของน้องเดือนที่เอามาด้วยกันนะ จักเพิ่นว่าลืมอยู่ใส่ สงสัยบ่ได้ปลูกของเพิ่นนี่ ของสาวญ้อปลูกแล้วเด้อ นี่ได้สองหน่อพี่น้องนี่ ของสาวญ้อได้สองหน่อนะจ๊ะ นี่ต้นดอกดารา ไม่ใช่ข่านะพี่น้อง อันนี้ดอกดาราเด้อจ้ะเด้อ นี่จะเป็นพันธุ์สีชมพู เดี๋ยวเฮามาเบิ่งถ้าเบิ่งดอกพร้อมเดียวพี่น้อง จักสาวญ้อก็บ่ได้ถามว่าอันต้นอันนี้เพิ่นออกดอกช่วงใดเนาะนี่ หรือออกทั้งปีหรือว่าเป็นช่วง เป็นฤดูกาลสาวญ้อก็บ่รู้สาวญ้อบ่เคยปลูก นี่ผักเขียวสาวญ้อเหลือแค่นี้พี่น้องเหลือจากหนอนกินบงกินเนาะพี่น้องนะสาวญ้อมาสิลกทิ่มอยู่ เดี๋ยวเราหามาปลูกใหม่ นี่ ปลูก จุ้มๆจิ้มๆใส่น้ำเดียวเลยพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้สงสัยจะไม่ได้กินละเดี๋ยวสาวญ้อเสาร์อาทิตย์สาวญ้อสิ ถอนออกเดี๋ยวสาวญ้อสิปลูก ผัก อีหยังนะใบแมงลักผักอีตู้พี่น้องเอ้ยนี่สงสัยสิบ่ได้กินแล้วล่ะพี่น้องฝนตกแล้วเพิ่นอยากเปื่อยได้ผักบัวผักหอมพี่น้องเอ้ย นี่ฝนตกแล้วเพิ่น อยากเปื่อยเนาะบ่คือเฮาปลูกยามหนาวยามอันนั้นได้พี่น้องเอ้ย นี่ถ้าโดนฝนนะ ปลูกยากค่ะนี่ โดนฝนแล้วปลูก ยากยากมาก อันนี้สาวญ้อสิให้ดูอันนี้พี่น้อง สาวญ้อมาเกี่ยวหญ้าออกหมดแล้ว พี่น้องคือสิเห็นเนาะแต่อันเมื่อเดือนก่อนนะจะรกมากสาวญ้อ ออกมาเก็บพงเก็บผักแถวนี้นี่ ทีนี้นะสาวญ้อเกี่ยวหญ้าออกแล้วสาวญ้อเห็นนี่ นี่ ทุกคนเห็นไหม อันนี้คืออะไรพี่น้อง เขาเรียกโอ้อะไรเนี่ยตัวบ้งตัวน้อยโอ้ย นี่ อันนี้คือเขาเรียกเห็ดไหม หรือว่าอะไร นี่ ตอนสาวญ้อเห็นเนี่ยเล็กๆซ้ำนิ้วมือนี่แหละนี่ซ้ำนิ้วก้อยซ้ำนิ้วมือนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ สาวญ้อออกมาวันนี้นะ โตขึ้นแล้วนะนี่ เห็ดไหม เห็ดหรืออะไร กินได้บ่พี่น้อง นี่ อันเล็กน้อยๆเพิ่นก็กำลังออกก็มีได้นี่พี่น้องนี่ กำลังออกก็มีนะ นี่ นี่ เขาเรียกอะไรพี่น้องเห็ดใช่ไหม เห็ดอะไร พี่น้องสวยนะ สวยอยู่นะ คือเขากวางนี่ สวย สวยจังพี่น้อง สวนข่าสวนผักสวนนั้นสาวญ้อ ข่าสาวญ้อก็โตแล้วนะจ๊ะนี่ สาวญ้อกระถางหญ้าออกให้ ก็เหลือแค่นี้เอาไว้ ฤดูกาลหน้าเราค่อยมาปลูกใหม่ ต้นมะละกอสาวญ้อนะ ควายของคุณยายกินไปแล้วสำเร็จโทษไปแล้วพี่น้องบ่ได้กินจ้อย สาวญ้อว่าสิย้ายต้นนี้นะไปปลูกตรงในรั้วในบ้าน มะละกอเตี้ยนะคะ พี่น้องเนี่ย คนอยู่นี้สงสัยน้ำหึมพี่น้องสงสัยยันบ่ได้กินอยู่สาวญ้อสิย้ายอยู่เสาร์อาทิตย์ เนาะ นี่ นี่คือบรรยากาศ บ้านสาวญ้อ ตอนแลงแลงตอนแลงๆเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเรามาดูทางฝั่งนี้กันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ สวนสาวญ้อน้อยๆสาวญ้อก็ ไปหมดแล้วจ้าเหลือแต่ต้นพริก ผักต่างๆก็ไปแล้วสาวญ้อถอนทิ้งไปหมดแล้วนะคะ นี่ต้นข่าต้นพริกสาวญ้อ นี่ก็ยังพอได้กินอยู่ค่ะยังพอได้เล็มอยู่ นะคะ ดอกไม้งามๆค่ะบรรยากาศยามแลงๆนะคะ นี่ส่วนทางนี้ ตรงนี้อันส่วนผักอีตู่สาวญ้อเนาะ ยังไม่ได้หว่านใหม่ค่ะยังไม่ได้ปลูกใหม่ นี่สิถอนทิ้งอยู่พี่น้องนี่ เฒ่าแก่หมดแล้วค่ะนี่ ดอกนี้สวยมาก งาม อันนี้ ค่ำๆมาเพิ่นสิกลิ่นหอมนะคะนี่นะดอกกระดังงา ต้นสูงขึ้นนะคะนี่สูงขึ้นมากเลย ดอกเพิ่นดกดกพี่น้อง แล้วก็หอมมากหอมจนปวดหัวพี่น้องนี่ กะเพราสาวญ้อก็ เป็นดอกแล้วพี่น้องกินบ่ทันค่ะ นี่ ตัวนี้เพิ่งเด็ดไป ตัวนี้กินไม่ทันจ้าเพิ่งออกดอกแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะพี่น้องเนาะให้เม็ดเพิ่นคุลงน้ำมูนี่ล่ะนี่ อันนั้นดอกเข็มนะคะ เมื่อเช้าหลานสาวมาตัด เอาไปให้ลูกชายไปโรงเรียนวันนี้ไหว้ครูค่ะ นี่เพิ่นมาตัดนี่ได้ประโยชน์นะคะ สาวญ้อปลูกก็ได้ประโยชน์อยู่เนาะ ดอกเข็มเนาะเพิ่นมาขอเอาไปไหว้ครู ดอกเข็มมี2ต้น นี้ต้นมะกรูดสาวญ้อ ปีนี้โตขึ้นเยอะเลย ผักแพรวก็เริ่มโรยรา นี่ต้นมะเป็นสาวญ้อ สาวญ้อว่าปีนี้สิบ่ให้เพิ่นเป็นมากบ่ให้จับมากเนาะต้นเพิ่นโทรมพี่น้องต้นเพิ่นยังน้อยอยู่แต่เพิ่นก็เป็นติดมากเรื่อยๆติดลูกเรื่อยๆนะคะพี่น้องนี่ ยังมีลูกติดอยู่เลยนี่ นะคะนี่ นี่ต้นเล็ก อันนี้มะแขวงขม มะเขือพวงชนิดหนึ่งนะคะ มะเขือพวงชนิดหนึ่งบ้านสาวญ้อฮ้องมะแขวงขม ภาษากลางภาษาญ้อบ่จักซื้อ นี่มะแขวนหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่เนาะ อันนี้พลูคาว สาวญ้อสิเอามา สิออกมาเด็ดกินกับก้อยหมูอยู่ค่ะมื้อนี้ นี่ อันนี้พลูคาว คาวตองนะ อันนี้ต้นสะเดามัน สะเดาหวานนะคะ ยังบ่ได้ลง ยังอยู่ในกระถางนะ สาวญ้อเอาไว้ปลูก ยามอันนั้นพุ้นละค่ะพี่น้อง ยามหนาวพุ้นละเนาะ สาวญ้อจั่งสิเอาลงดินนี่ นี่ อันนี้อ้ายซับเพิ่นตอนให้อยู่สหกรณ์ เพิ่นบอกว่าให้เอามาชำไว้ก่อน ให้รากเพิ่นเดินก่อน แล้วเราค่อยเอาลงดินเนาะพี่น้องเนาะ ย้านเพิ่นตาย ย้านฮากเพิ่นสะเทือนนะ ย้านเพิ่นตายเนาะ นี่ โอ้ย ดอกเข็มงามงามพี่น้อง เดี๋ยวนะคะ นี่ ดอกเข็มสวยมากพี่น้อง เดี๋ยวสาวญ้อสิพาไปดูต้นหมากเป๋นหลังเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ต้นใหญ่ กกหมากเป๋นสาวญ้อ นี่ต้นแรกที่สาวญ้อเอามาปลูกนะคะ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่มากนะต้นนี้น่ะ นี่ นี่ เห็นไหมคะ ตอนซื้อมาก็ต้นน้อยๆ คืออันข้างเฮือนที่สาวญ้อปลูกข้างเฮือนน่ะพี่น้อง นี่ กี่ปีแล้วนี่ แม่น 5-6 ปีแล้วบ่ สาวญ้อปลูกนี่ ต้นนี้ก็เป็นลูกแล้วนะคะ นี่จับลูก กกนี้กะดกพี่น้องนี่ เห็นไหมคะ หมากเป๋นสาวญ้อพี่น้องนี่ สาวญ้อเพิ่งถางหญ้าออกให้เนาะ นี่ ต้นนี้ใหญ่แล้วพี่น้อง นะคะ ป้า ควายคุณยาย มันสิบ่ตายบ่ กกหมากเป๋นสาวญ้อนี่ ฮะ ฮะ ควายยายมาจัดการพู้น ป้า พู้น ดกอยู่ได้ค่ะ ต้นนี้ นี่พี่น้อง มื้อแลงเฮามาก้านตั๊กแตนนำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ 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 อยู่ตรงหญ้านี่ สาวญ้อเห็นหลายหลาย นี่ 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 มื้อแลงสาวญ้อสิพาลงมาก้านตั๊กแตนพี่น้อง นี่ เห็นมันบินไปนี่เนาะ นี่ เห็นไหม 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 โอ้ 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 พี่น้อง สาวญ้อสิลงมาก้านตั๊กแตนมื้อแลงพี่น้อง เยอะมาก อ๋อ ตั๊กแตนปาทังกา เออ นี่ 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 นี่พี่น้อง นี่ เห็นไหม ฟืนดังไฟให้ควายเพิ่น จ้า คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวเฮามาต่อคลิปก้านตั๊กแตนมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ สำหรับคลิปนี้สาวญ้อกะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ จ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวญ้อหน่อยเด้อจ้า กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวญ้อทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ จ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า